อ่า วันนี้มันคงไม่ใช่วันของเราอะนะ <laughs> อย่างว่า เดี๋ยวก็จะเล่าเรื่องอ่า สอบ license ที่นี่นิดหนึ่งคือเวลาเราอ่า จะสอบใบขับขี่เนี่ย คืออย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องสอบผ่านไอ้ ทฤษฎีก่อนพอผ่านทฤษฎีแล้วเนี่ย เราก็จะได้ learner license ซึ่ง learner license เนี่ย เราสามารถที่จะ เอ่อเรียนขับรถได้โดยที่มีคนที่เป็น full license เนี่ยนั่งไปกับเราด้วย คือ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าชำนาญแล้วก็ อ่ารู้สึกมั่นใจแล้วก็ถึงจะไปสอบเอาขั้นที่สองก็คือ restricted license นี่พอได้ restricted license เนี่ยก็หมายถึงว่า อ่าเราสามารถที่ขับได้คนเดียว แล้วก็ขับโดยที่ตั้งแต่หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม คือหลังสี่ทุ่มถึง หกโมงเช้าของอีกวันเนี่ย ก็ถือว่าผิดกฎหมาย นอกจากว่าเราจะมีคนที่เป็น full license เนี่ยนั่งไปด้วย อ่าอันนั้นก็คือขั้นตอนหนึ่งนะคะ คราวนี้คือหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหลังจากจากที่เรา ขับไปได้ประมาณหกเดือนแล้วเนี่ย เราถึงจะมีสิทธิ์ไปสอบเอา full อันนี้ส่วนดิฉันเนี่ย คือด้วยความที่แบบขี้เกียจไงพอได้ restricted แล้วเราก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องไปสอบ full ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พอถึงเวลาอยากจะได้ full จริง ๆ แล้ว ปรากฏว่า ระหว่างทางที่เรา ขับมาตลอดเนี่ยเราก็pick up ไอ้นิสัยที่เสียๆมา มันก็เลยทำให้ ต้องมา tidy up กับครูก่อนก่อนจะไปสอบเอา full นะคะ เพราะว่าเคยไปสอบทีหนึ่งแล้วมัน fail เราตัดมุมบ้าง cut corner อะไรอย่างเงี้ยคือ ค่ะนิสัยเร็วๆแบบนั้นนะคะ คือในชีวิตจริงทำได้แต่ว่าเวลาไปสอบทำไม่ได้นะคะ วันนี้ออกมาเดินเพราะค่อนข้างจะ ไม่เชิงเครียดแต่เหมือนกับ energy drain น่ะคือ ไปฝึก เรียนขับรถแล้วก็ปรากฏว่าตัวเอง คือมีความรู้สึกเหมือนตัวเองโง่ๆแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ คือ ฟังคำสั่งครูไม่ค่อยรู้เรื่อง มันเหมือนกับว่าเรา เอ่อ คือเวลาเราขับเองเนี่ยมันโอเคไงเราทำทุกอย่างโดยอัตโนมัติใช่ป่ะแต่ว่า เวลาที่เรามีคนอื่นนั่งอยู่ข้างๆด้วยเนี่ย เราจะรู้สึกเกร็งๆเนี่ย ก็ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปว่า จะทำได้ไหมก็คือจะต้องฝึกจนกว่า จะมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ถึงจะไปสอบเอา full เนาะ